สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะฮะหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า HARDWAREHOUSE ของเรามีแผนกก่อสร้างด้วยนะฮะแผนกก่อสร้างที่ HARDWAREHOUSE จะขายอะไรบ้างสินค้าค่อนข้างเยอะแยะมากมาย และมีสินค้าแปลกๆอะไรบ้างนะครับ วันนี้พี่ดนัยจะพามาทัวร์แผนกก่อสร้างของ HARDWAREHOUSE กันนะครับพร้อมแล้วตามพี่ดนัยไปรับชมกันได้เลยครับกับคลิปนี้พาทัวร์แผนกก่อสร้างครับ วันนี้นะฮะพี่ดนัยอยู่กับพนักงานของแผนกก่อสร้างนะครับชื่อน้องอะไรครับผม
น้องนุ้ยค่ะ
น้องนุ้ยนะฮะน้องนุ้ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะและเป็นพนักงานของแผนกก่อสร้างที่จะพาพี่ดนัยทัวร์ในวันนี้นะครับ วานรบกวนน้องนุ้ยหน่อยนะฮะพาพี่ดนัยไปทัวร์หน่อยว่า หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าแผนกก่อสร้างของเรามีอุปกรณ์อะไรขายบ้าง
ได้ค่ะ
ก็เลยอยากให้พี่น้องได้เห็นวันนี้ นี่ด้านหลังนี่ก็คือของแผนกก่อสร้างไหม
ใช่ค่ะ โซนก่อสร้างทั้งหมดนี้เลยค่ะใช่
ทั้งหมดเลยนะ ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย มีอะไรบ้างในโซนนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นโซนเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอ้โห เยอะมากค่ะพี่ใช่มีแอร์
แน่นอนว่าแอร์มีอยู่แล้ว
มีลูกบิด มีชักโครก
อ๋อ
มีตู้เย็น เครื่องซักผ้าแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อ่า เห็นมีเตาอบหม้อหุงข้าวทุกอย่างมีอยู่ในนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ โซนไฟฟ้าค่ะ ไฟฟ้า
คือไม่ใช่มีแค่แบบเครื่องมือช่างนะ
ทั้งหมด
เออ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ เดี๋ยวตามพี่ดนัยกับน้องนุ้ยไปเลยครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะก็จะมีเห็นมีทีวีด้วย
ใช่ค่ะพี่ ทีวี
อ๋อ มีแอร์อีกต่างหากตู้เย็นก็มี
แอร์ ตู้เย็นใช่
โอ้โห ครบนะ
ลำโพง
เครื่องซักผ้า
ใช่
อ่า มีครบหมดเลยนะพี่น้อง ก็สามารถเข้ามาที่ HARDWAREHOUSE เราก็จะเจอพวกนี้ด้วย อุปกรณ์พวกเครื่องเสียงอะไรก็มีด้วย
มีค่ะพี่
โอ้โหมงมงไมค์
ครบจบที่นี่เลย
ต้องบอกว่าแบรนด์ชั้นนำทั้งนั้นเลยนะครับหลาก